ไม่กล้าตัดสินใจสักทีแล้วเมื่อไหร่จะได้ที่ดินดีๆสักแปลงล่ะคะที่ดินแปลงนี้ตอบโจทย์ให้กับทุกคนเลยค่ะทำเลดีทำเลทองราคาถูกเวอร์มากๆตารางวาละเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองที่นี่คือตำบลเลาขวัญอำเภอเลาขวัญจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง madamoh channel ตรงนี้มีแต่ที่ดินราคาถูกๆและเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของทุกแปลงเลยนะคะทุกคนค่ะช่องนี้เราไม่มีการบวกราคาหรือว่า turn ราคาแม้แต่บาทเดียวเลยค่ะฉะนั้นใครก็ตามที่ส่งที่ดินมาให้เรานะคะมีการบวกมีการเพิ่มมีการ turn เนี่ยเราตรวจสอบกันยิบเลยนะถ้ารู้ว่ามีความผิดปกติไม่ตรงตามเจ้าของเนี่ยไม่มีทางลงพื้นที่อย่างแน่นอนนะคะที่มาของคำว่าโอรับฝากขายจากเจ้าของโดยตรงเท่านั้นอย่างแปลงที่โอจะพาทุกคนชมนะคะซึ่งเป็นเจ้าของโดยตรงเลยนะคะเจ้าของที่ดินแปลงนี้อยู่ต่างประเทศต้องการขายด่วนจริงๆแล้วตรงนี้ที่ขายเนี่ยราคาไม่แพงเลยทุกคนเฉลี่ยตกตารางวาละแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเองเป็นที่ดินที่สวยมากๆติดถนนถึงสองด้านถนนที่โอเดินอยู่ตรงนี้ถนนในโครงการเรียกว่าถนนรองแล้วกันเนาะถนนกว้างมากเลยนะน่าจะประมาณหกเมตรเป็นถนนลูกรังมีความยาวติดถนนด้านข้างนะอันนี้เรียกว่าด้านข้างประมาณหนึ่งร้อยสิบสามเมตรนะคะหนึ่งร้อยสิบสามเมตรยาวส่วนด้านหน้าติดถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปาตรงนี้คือเข้าถึงหมดแล้วนะคะทุกคนที่ดินแปลงที่โอจะพาชมด้านหน้าติดถนนคอนกรีตเนี่ยความยาวประมาณแปดสิบกว่าเมตรที่ดินพร้อมบ้านหกไร่นะคะหกไร่เต็มน้ำไฟทุกอย่างพร้อมแล้วพร้อมอยู่ได้เลยมีบ้านหนึ่งหลังอยู่บนเนื้อที่หกไร่โฉนดคุดแดงติดถนนสองด้านหันหน้าไปทางด้านถนนคอนกรีตเนี่ยคือทิศเหนือนะคะพื้นที่ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณสี่สิบเมตรฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องกลัวน้ำท่วมนะคะและที่ดินแปลงนี้นะคะล้อมไปด้วยชุมชนนะคะที่ดินรูปแปลงสวยจริงๆเลยโฉนดคุดแดงนะคะพร้อมโอนได้เลยในราคาเหมายกแปลงไปเลยสามล้านหกแสนบาทหรือว่าเฉลี่ยแล้วตกตารางวาละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะหรือว่าไร่ละ หกแสน บาทที่ดินที่ติดถนนคอนกรีตติดถนนลูกรังนะคะติดถนนหินคลุกแบบนี้อยู่ในชุมชนมีเพื่อนบ้านน้ำไฟทุกอย่างพร้อมและใครซื้อตรงนี้นะคะนอกจากเราจะอยู่อาศัยเองเราก็ยังสามารถที่จะค้าขายได้ที่ดินแปลงนี้ห่างจากเทศบาลเลาขวัญเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรห่างจากถนนใหญ่ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร แต่หน้าบ้านของเราก็คือเป็นถนนชุมชนที่เข้าออกในชุมชนสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ที่นี่คือตำบลเลาขวัญ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ที่ดินราคาถูกๆ ทุกคนถูกมากเลย ถ้าเราจะไปซื้อที่อื่นนะ จังหวัดอื่นแล้วกันเนาะ ที่ดินติดถนนแบบเนี้ย สวยๆแบบเนี้ย ราคาไร่หนึ่งนะคะ ต่ำๆเลยคือ สองล้าน แต่เนี้ย หกแสนบาท แทบไม่อยากจะเชื่อเลย ใครที่พบใครที่เห็นใครที่เจอแล้วนะคะ รีบมาจับมาจองได้เลยนะเนี่ยค่ะ ด้านหน้าฝั่งนี้นะคะ ทุกคนเห็นไหมติดถนนคอนกรีตจ้า มีรถผ่านไปมาเยอะมากๆเลยนะ ทุกคนโอ้ต้องรีบเข้าที่แล้ว ที่ดินสวยๆอยู่ในชุมชนนะคะ ราคานี้ถือว่าไม่แพงเลยนะ สนใจรีบมาจับมาจองไว้เลยที่ดินจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ย ราคามีแต่แพงขึ้นแพงขึ้น เพราะว่าคนในเมืองเนี่ยเริ่มขยายนะคะ ตัวเมืองออกมาข้างนอกเรื่อยๆนะคะ ในเมืองคือในกรุงเทพเนาะแล้วก็มาอยู่ตามต่างจังหวัด และตอนนี้คือราคาไม่แพงเลยไร่ละ หกแสน บาท เหมายกแปลงตรงนี้ สามล้านหกแสน บาท ค่าโอนภาษีคนละครึ่งหรือว่า ห้าสิบห้าสิบ ด้านหน้ามีการล้อมรั้วคาร์บอยไว้เรียบร้อย ตอนนี้โอมีการติดป้ายไว้แล้วด้วยนะคะ ถนนกว้างมากเป็น สิบยี่สิบ เมตรได้เลยเนี่ยดูสิ อู้ แล้วก็มีเพื่อนบ้านตรงไปตรงนี้ก็ยังมีเพื่อนบ้านนะคะ ใกล้ตลาดใกล้อบตนะคะ ใกล้สถานีตำรวจ ใกล้โรงเรียน ใกล้วัด คือใกล้ไปหมดเลยตรงนี้ สนใจรีบเลยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปชมข้างในมีอะไรบ้างนะคะ มาตามมาเรื่อยๆนะ นี่เลย ข้างในคือพื้นที่ตรงนี้เป็นที่ดินที่รูปแปลงนะคะ สี่เหลี่ยม ผืนผ้าหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตตรงนี้ แปดสิบแปด เมตร ความลึกประมาณ หนึ่งร้อยสิบสามถึงหนึ่งร้อยยี่สิบหก เมตร นี่โอติดป้ายไปแล้วทุกคนดูนี่ล้อมรั้วทั้งสี่ด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือประตูหน้าบ้าน ซึ่งก็จะเป็นประตูเลื่อนแบบนี้ แล้วก็ติดป้ายไว้แล้วเห็นไหม พื้นที่ตรงนี้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ตรงนี้สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สี่สิบ เมตร ข้างในมีบ้านพักหนึ่งหลัง หนึ่งห้องนอน สองห้องน้ำนะคะ บ้านสไตล์เป็นแบบบ้านสวนเลย แบบยกพื้นสูงน่าจะประมาณ สอง เมตรได้ หนึ่งใต้ถุนที่เราสามารถทำประโยชน์อื่นๆได้ จะกั้นเป็นห้องก็ได้ หรือจะทำเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ก็ได้ มีสองห้องน้ำ หนึ่งห้องนอน แล้วก็หนึ่งห้องโถง หนึ่งระเบียงนะคะ เป็นบ้านหลังไม่ใหญ่มาก แต่ก็คือพอดีพอดีในการพักอาศัยได้ เป็นครอบครัวเล็กหรือครอบครัวใหญ่ก็ดีนะคะ ตรงนี้ซื้อไว้เถอะทุกคนไม่ผิดหวังเลยในราคาแค่ไร่ละ หกแสน บาท เนี่ยค่ะ เจ้าของสร้างไว้หมดแล้ว มีน้ำมีไฟทุกอย่างพร้อมแล้วนะคะ สนใจรีบๆมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกัน ตอนนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนชมในพื้นที่ตรงนี้กันก่อนนะคะ มองเห็นวิวเขาสวยมากๆ บรรยากาศดีอยู่ใกล้ชิดธรรมชาติ แล้วก็พร้อมกันในขณะเดียวกันที่อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติเนี่ย มีชุมชนมีเพื่อนบ้านด้วย คือมันเป็นอะไรที่มันสุดยอดที่สุดแล้ว มารีบมาดูกันค่ะแล้วทุกคนค่ะตอนนี้นะคะโอพร้อมจะพาชมนะคะ ที่ดินพร้อมบ้านแห่งนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือถนนหนทางที่ติดอยู่หน้าบ้านเรายิ่งใหญ่อลังการไปหมดเลยนะคะ มีถนนสามารถทะลุทะลวงไปได้หลายซอย แล้วก็ตรงนี้เป็นชุมชนขนาดใหญ่เลยนะคะนี่แปลงนี้เป็นแปลงที่แบบว่าทำเลดีมากเลยอะทุกคนดีสุดๆเลยนะ ใครได้ไปถือว่าจะโชคดีมากๆเลย ตัวที่ดินเองหันหน้าไปทางทิศเหนือนะคะ ตอนนี้รถกำลังมาพอดีเลย ด้านหน้าเราล้อมรั้วนะคะ เป็นคาร์บอยไว้แบบนี้ความยาวประมาณ แปดสิบแปด เมตรนะคะ ส่วนความลึกอย่างที่บอกนะคะล้อมด้วย ลวดหนามไว้ความยาว หนึ่งร้อยสิบสาม ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบหก เมตร มีบ้านพักหนึ่งหลังน้ำไฟทุกอย่างพร้อมพร้อมอยู่ได้เลยโฉนดคุดแดงพร้อมโอนทันทีนะคะ ที่ดินแปลงนี้ติดถนนสองด้านนะคะ มีด้านนี้ด้วยด้านข้างที่โอเดินออกมาเมื่อสักครู่เนี่ยเป็นถนนหินคลุกนะคะรถจะเยอะมากๆเลยนะทุกคนเห็นไหมนี่มาอีกแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นชุมชนถ้าเราจะซื้อไว้เพื่ออยู่อาศัยเอง ซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร ซื้อไว้เพื่อจะทำการค้า เปิดร้านอาหารโชห่วย คือจะทำอะไรได้หมดเลยนะ แม้กระทั่งจะแบ่งล็อกเป็นสร้างบ้านนะคะ บ้านสวนแบบวิวนาวิวเขาคือได้หมดเลย มองเห็นวิวเขาด้วยเห็นไหมคะทุกคนข้างในพื้นที่ตรงนี้นะคะ เจ้าของมีการปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้ แต่ว่าจะอยู่ช่วงประมาณข้างบ้านนะคะ แนวด้านหลังบ้าน ช่วงด้านหน้าเนี่ยปล่อยเป็นโล่งๆ เอาไว้เรามาปลูกดอกมงดอกไม้ หรือว่าจะปลูกรีสอร์ทเพิ่มเติมคือตรงนี้ได้เลย ที่นี่คือตำบลเลาขวัญ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ มีเพื่อนบ้านอยู่เคียงข้างกับเรานะคะ คุณป้าคุณลุงน่ารักน่ารักนะคะ มีต้นไม้ใหญ่หนึ่งต้นด้านหน้าก็คือเป็นต้นสะเดานะคะ ไฟฟ้าทุกอย่างเพียบพร้อมพร้อมอยู่ได้เลยวิวเขาทุกคนเห็นไหมคะมีเพื่อนบ้านนะคะ ตรงนี้ล้อมรอบไม่เปลี่ยวแล้วก็ไม่น่ากลัวเลยเพื่อนบ้านซ้ายขวาหน้าหลังเลยปะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ไปชมภายในบ้านกันนะคะ รวมถึงใต้ถุนของบ้านหลังนี้นะคะ ทุกคนว่ามีความกว้างมีความยาวแล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ แต่ที่แน่ๆคือตรงนี้เจ้าของเองนะคะ อยู่ต่างประเทศไม่ได้อยู่ตรงนี้ดังนั้น ความเรียบร้อยหรือว่าดูแบบสะอาดสะอ้านเนี้ยอาจจะลดลงไปนิดนึงนะคะ เนื่องจากไม่มีคนอยู่ประจำนะคะ ก็ปล่อยบ้านทิ้งไว้นานแสนนานแล้วก็เลยตัดสินใจที่จะขายบ้านหลังนี้ออกไปโดยราคาที่ถือว่าไม่แพงเลยนะบ้านนี้ถือว่าเป็นบ้านใหม่เลยนะเจ้าของมาพักกี่ครั้งเนี่ยต้องถามเจ้าของอีกทีนะ มาพักกี่ครั้งคือเขาบอกว่าเขายังแทบจะไม่ได้มาพักเลยเพราะว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ สั่งสร้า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 งไว้แล้วก็กะว่าจะกลับมาอยู่นะคะ แต่ตอนนี้คืออาจจะมีปัญหาหลายๆด้านแล้วกันเนาะส่วนตัวเราก็อาจจะไม่พูดถึงนะคะ นี่คือเป็นพื้นที่โดยรวมของด้านหน้าบ้านของเราที่ดินรูปแปลงสวยมากเลยสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ทุกคนบ้านสร้างไว้แล้วไม่มีคนอยู่เลย อาจจะมีความแบบทรุดโทรมนะคะ ตามธรรมชาติของบ้านเนาะไม่มีคนอยู่ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นี่แหละค่ะนี่คือใต้ถุนบ้านนะใต้ถุนบ้านตรงนี้จะมีห้องน้ำในตัวนะคะ เรามองไปเราก็จะมองเห็นบ่อน้ำนะคะ อยู่หลังบ้านเรานะคะ ตรงนี้คือจะเป็นพื้นที่บ้านใต้ถุนทั้งหมดเลยนะคะ ส่วนเพดานตรงนี้จะทาสีขาวนะคะ บ้านหลังนี้โครงสร้างเป็นคอนกรีตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นใต้ถุนบ้านนะคะ ส่วนตรงนี้คือจะเป็นห้องน้ำนะคะที่อยู่ชั้นล่าง ห้องน้ำเนี่ยแทบจะไม่ผ่านการใช้งานเลยด้วยซ้ำไปนะคะ มีน้ำมีไฟทุกอย่างเพียบพร้อมแล้วนะคะ ทุกคน เหลือแต่คนมาซื้อมาอยู่อาศัยแบบจริงจังเป็นกิจจลักษณะนะคะ หรือว่าเราจะซื้อไว้เพื่ออยู่อาศัย หรือว่าจะซื้อไว้เพื่อเก็งกำไร คือตรงนี้เหมาะมากๆเลยทุกคนไปเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ชั้นบนกัน ต่อจากนี้นะคะจะพาชมรอบบ้านรอบแบบที่ดินเลยนะ จะเดินวนเลยแม้ว่านะคะ ที่ดินมันจะแฉะจะเฉอะแฉะจะเปียกก็ตาม เพราะว่าวันที่ออกมาเนี่ยณตอนนี้ฝนตกลงมาพอดีเลยนะคะ อาจจะบ้านหลังนี้ต้อนรับเจ้าของใหม่ต้อนรับในหน้าอย่างเราก็ได้นะ เพราะว่านะคะ เราเข้ามาถึงปุ๊บก็คือชุ่มฉ่ำเลย ตรงนี้จะมีบันไดทางขึ้นแบบนี้นะคะ บันไดก็น่าจะมีความกว้างประมาณนะคะ เมตรหนึ่งหรือ แปดสิบเก้าสิบ โดยประมาณจำนวนขั้นไม่ได้นับนะคะ ไม่มีคนอยู่นะคะ ก็ มีแต่นกอยู่ตอนนี้นะคะ มีแต่นกอยู่ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ พอเราขึ้นมาตรงนี้นะ ทุกคนจะมองเห็นถึงระเบียงมานั่งนะคะ ระเบียงอยู่ตรงนี้ มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ มานั่งจะมีอยู่สองฝั่งด้วยกัน พอเรามานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นเป็นทัศนียภาพรอบๆบ้านของเราถือว่าแบบเป็นอะไรที่เรามองเห็นแบบ สามร้อยหกสิบ องศารอบๆบ้านของเราเลยนะคะ นี่มีต้นไม้นะคะทำให้เราร่มรื่น แล้วก็จะมองเห็นบ่อน้ำหลังบ้านด้วยนะคะ โอจะพาทุกคนชมตรงนี้ก่อน เสร็จแล้วนะคะ โอจะพาไปชมด้านหลังบ้าน แล้วก็รวมไปถึงโอจะวนรอบที่ให้ทุกคนเลย เรามายืนอยู่ตรงนี้ทุกคนจ๋าเราจะมองเห็นนี่วิวเขาเห็นไหม วิวเขาสวยๆแบบนี้นะคะ หายากนะอ่ะ นี่เลยค่ะ ภายในบ้านนะคะ ตรงนี้ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ก็คือพอที่เราจะอยู่อาศัยได้ดีมากๆเลย เป็นห้องโถงและหนึ่งห้องชั้นบนนะคะ หนึ่งห้องนอน แล้วก็หนึ่งห้องน้ำชั้นบน ส่วนชั้นล่างก็คือห้องน้ำหนึ่งห้องนะคะ รวมทั้งหมดตรงนี้เป็นห้องน้ำสองห้อง ห้องนอนใหญ่มากเลยค่ะทุกคนเห็นไหม มีหน้าต่างถึงสามด้านด้วยกัน เป็นบ้านสร้างจากคอนกรีตนะคะทุกคน มีหน้าต่าง มีประตู มีมุ้งลวด มีเหล็กดัด รวมถึงพื้นตรงนี้ค่ะ เจ้าของปูด้วยกระเบื้องลายหินอ่อน บ้านหลังนี้ยังใหม่อยู่นะ ปลั๊กไฟสวิตช์ไฟต่างๆ ก็คือทุกอย่างเนี่ยพร้อมใช้งานได้เลยนะ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบติดโคมไฟสวยงามไว้เรียบร้อยทั้งหมดแล้ว กลับมาที่ห้องโถงค่ะ เป็นฝา เป็นฝ้าฉาบเรียบทั้งหมดเลยนะทุกคน ห้องโถงตรงนี้นะคะ มีหน้าต่างอยู่สองด้านด้วยกันนะคะ ก็คือจะมีด้านที่โอบแปลนมานี่ ตรงนี้จะเป็นประตูเข้าออกนะคะ แล้วก็จะมีหน้าต่างด้านหลังตรงนี้ เราจะมองเห็นวิวนะคะ วิวสระน้ำบ่อน้ำของเราที่อยู่ด้านหลังเห็นไหมคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นบ้านที่ใหม่แล้วก็พร้อมอยู่ได้เลยนะคะ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบ ห้องน้ำหนึ่งห้องชั้นบน ชั้นล่างอีกหนึ่งห้อง เท่ากับว่าเราจะมีห้องน้ำทั้งหมดสองห้องด้วยกันนะคะ ห้องน้ำชั้นบนกับชั้นล่างกระเบื้องลายเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพื้นหรือผนัง มีชักโครกค่ะ มีสายฉีดล้างชำระปูกระเบื้องไว้ประมาณสูงสองเมตรได้นะคะ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าฉาบเรียบนะคะ ส่วนที่เป็นพื้นเป็นคอนกรีตตรงนี้อ่าพื้นปูนนะคะ ก็มีการทาสีขาวไว้ ที่สีขาวก็ดีอยู่อย่างหนึ่งนะ ก็ทำให้ไม่เบื่อไม่ไม่เหงา ดูแบบว่าดูหรู ดูแบบมีความอบอุ่น มีฝักบัวอาบน้ำ ประตูคือจะเป็นประตู พี วี ซี ทั่วๆไป พื้นกระเบื้องไม่ลื่นนะคะทุกคน อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นชั้นบนนะคะ ชั้นสองหรือว่าเป็นบ้านแบบว่ายกสูงนะคะ จะมีกล่องควบคุมไฟฟ้านะคะ เรียบร้อย ข้างในคือพร้อมอยู่ได้เลย ทั้งหมดยังใหม่อยู่เลยนะคะ น่าจะไม่เคยมีคนอยู่ด้วยซ้ำไป พื้นระเบียงตรงนี้ค่อนข้างจะกว้างมากๆเลย แล้วก็ปูด้วยกระเบื้องนะคะ ลายแบบหินฟรีฟอร์มนะคะ สวยมากทุกคนมองเห็นวิวเขาสวยๆแบบนี้ ถ้าสนใจรีบมาจับมาจองมาเป็นเจ้าของกันเลยนะ บ้านหลังนี้ถือว่าเจ้าของขายไม่แพงในราคาแค่สามล้านหกแสนบาท รวมค่าโอน รวมภาษีให้ทั้งหมดเลยนะคะ จากบันไดตรงนี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวจะเดินลงไปแล้วก็จะพาทุกคนนะคะ ไปชมด้านหลังบ้าน แล้วก็แพลนนะคะ ให้เห็นบ้านจากมุมด้านหลัง แล้วก็รวมถึงบ่อน้ำ และเดี๋ยวจะเดินรอบสวนเลย ทุกคนจะได้เห็นหลายๆมุมในพื้นที่ตรงนี้เนื้อที่หกไร่ตำบลเลาขวัญ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรี ทุกคนพร้อมไหม ตอนนี้นะคะ โอพร้อมจะพาไปชมละ ไปกันเลยค่ะ โอเค ทุกคนตอนนี้โอมายืนอยู่หลังบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ หลังบ้านจะมีบ่อน้ำอยู่หนึ่งบ่อนะคะ แล้วก็จะมองเห็นวิวเขานู่นเลยเห็นไหม ด้านหลังบ้านเรามีเพื่อนบ้านนะ ตรงนี้ไฟฟ้าพร้อม ประปาพร้อม ทุกอย่างพร้อม พร้อมอยู่ได้เลยนะ สนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะจ๊ะนะจ๊ะ บ่อน้ำนี้เลี้ยงปลาได้ไหมก็คงจะได้นะ เพราะว่าบ่อปลาเป็นของเราเองนะคะ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่สวยมากเลยนะ ตอนนี้โอแพลนกล้องหมุนกล้องด้านหลังให้ทุกคนดูก่อน ต้นไม้ต่างๆนานาที่เราปลูกอยู่มีต้นอะไรบ้างนะคะ เท่าที่ดูก็จะมีไม้พยุง แล้วก็มีต้นสะเดานะคะ นอกนั้นคือต้นอะไรบ้างอันนี้ไม่แน่ใจแล้วนะคะ นี่คือสะเดาจ้ะ อ่า หลังบ้านนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ แพลนกล้องหรือว่าไปตามกล้องเลยละกันเนาะวนรอบบ่อนะคะ ตอนนี้มีหมาเห่านะคะ คนสวย นี่ไป เดี๋ยวจะไปช่วยทีมงานก่อน หมากำลังจะกัดนะ <laughs> นี่เลยค่ะทุกคน ที่ดินถือว่าเป็นที่ดินที่แบบว่ารูปแปลงสวยมากเลยนะ มีบ่อน้ำด้านท้ายและเราสามารถที่จะเดินรอบได้นะคะ ตรงนี้เอาจริงๆแล้วนะ ทุกคน <laughs> เอาจริงๆแล้ว ใส่รองเท้ามาใส่เสื้อใส่กางเกงมาเนี่ยคือไม่ได้เข้ากับบรรยากาศนะตอนนี้เลย เพราะอะไรรู้ป่ะ เรามาถึงหน้างานตรงนี้ปุ๊บฝนตกปั๊บเลยนะคะ อาการที่จะเลอะจะเทอะจะมอมแมมนี่คือสูงมากๆเลย เดี๋ยวจะพาวนพาชมไปเรื่อยๆนะคะ คือพยายามอยากให้ทุกคนนะคะ มองเห็นถึงสภาพบรรยากาศ โดยที่โอมายืนอยู่ด้านท้าย ตรงด้านท้ายเนี่ยเราสามารถที่จะแบบจะเดินเล่นวิ่งเล่นชิลๆได้เลยนะนี่ตรงนี้คือหน้าบ้านเห็นไหมที่มีรถวิ่งอยู่ที่โอภาทุกคนชมไปแล้ว ด้านหน้าบ้านเนี่ยมีความกว้างติดถนนคอนกรีตประมาณนะคะ ประมาณ แปดสิบแปด เมตรนี่ มีรั้วคาร์บอยด้านหน้า แล้วก็รอบๆอีกสามด้านคือจะเป็นรั้วลวดหนามนะคะ ความยาวรั้วเนี่ยสองฝั่งไม่เท่ากันอีกฝั่งหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบหก อีกฝั่งหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยสิบสาม เมตร มีบ้านหนึ่งหลังทุกคนราคาสามล้านหกแสนบาท เฉลี่ยแบบเอาง่ายๆเลยคือไร่ละหกแสนบาท รวมทุกอย่าง ราคานี้คือเป็นราคาที่ค่าโอนคนละครึ่งนะคะ หรือว่า ห้าสิบห้าสิบ นั่นเอง นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะวนรอบบ่อ แล้วก็ให้ชมถึงบรรยากาศข้างเคียง แถวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวบ้านอาศัยอยู่ดั้งเดิมนะคะทำอาชีพปลูกพืชผักตามฤดูกาลต่างๆเนาะแล้วก็จะมีการอาศัยอยู่มีร้านค้า คือเข้าออกสะดวกสบายใกล้ตลาดนะคะ ห่างจาก อ่าอบต.ก็ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะ นี่เลย ถือว่าเป็นการพาชมที่ รอบทิศทางเลยนะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่เนื้อที่ไม่เยอะนะคะ เนื้อที่เพียงแค่ หกไร่เท่านั้นเองนะคะ สถานที่ใกล้เคียงตรงนี้นะคะ ก็จะมีเทศบาล เลาขวัญห่างจากตรงนี้ประมาณ หนึ่งจุดเก้า กิโลเมตร ปั๊ม พี ที ห่างจากตรงนี้ สองจุดสี่ กิโลเมตร ปั๊มปตท สองจุดห้า กิโลเมตร เอาเป็นว่าตรงนี้ก็ถือว่าเป็นชุมชนที่กำลังขยายตัวเมืองเข้ามาเรื่อยๆ ทุกคนเห็นไหม เราได้มีการล้อมรั้วลวดหนามไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหม ข้างหลังตรงนี้ก็น่าจะเป็นพื้นที่ของชาวบ้านที่กำลังนะคะ พัฒนา มีต้นไม้ปลูกไว้บ้างนะคะ ไม่ใช่ต้นไม้ที่แบบมันขึ้นเองนะ ตั้งใจปลูกไว้มีหลากหลายชนิด แต่ว่าโอก็ไม่รู้ว่าต้นไม้แถวนี้เขาเรียกชื่ออะไรบ้างนะคะ พื้นที่ด้านหลังตรงนี้ยังมีว่าง มีส่วนที่เราสามารถปลูกต้นไม้ปลูกบ้านได้อีกจำนวนแบบว่าเยอะเลย บ้านหลังใหญ่หลังโตนะคะ หลังน้อย คือเราจะปลูกมุมนี้ก็ได้นะ เพราะว่าที่ดินของเราเนี่ยติดถนนถึงสองด้าน จะมีด้านหน้าที่เป็นถนนคอนกรีต แล้วก็ด้านข้างจะเป็นถนนหินคลุก ตอนนี้โอกำลังนะคะ จะกลับไปที่ถนนหินคลุกอยู่ เท่ากับว่าเมื่อกี้นะคะ โอเดินมาจากด้านหลังบ้าน หลังจากที่พาทุกท่านชมไปแล้วนะคะนี่ จากหลังบ้านแล้วก็วนมา วนรอบบ่อน้ำเลยนะคะ บ่อน้ำตรงนี้ขนาดก็น่าจะใช้พื้นที่ไปประมาณเกือบเกือบไร่ไหม ประมาณนะ ประมาณเอานะคะทุกคน พื้นที่ตรงนี้เราถมแล้วนะคะ สูงกว่าเพื่อนบ้าน เจ้าของบอกว่าตรงนี้น้ำไม่ท่วมค่ะ ต้นไม้ใหญ่ๆที่เราเห็นอยู่ ให้ร่มเงาได้นะคะ ให้ประโยชน์ต่อการที่เราจะใช้สอยมันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลำต้นหรือว่าตัวยอดของมันเราก็สามารถกินได้นะคะ ต้นสะเดา สะเดา สะเดานะคะ นี่เลยทุกคน อ่าใครสนใจก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้เนาะ สรุปสรุปสรุปให้อีกครั้งหนึ่งเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่ห่างจากโรงพยาบาลเลาขวัญ สี่จุดเจ็ด กิโลเมตร ตลาดสดนางงาม ห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร วัดร่มเย็นเลาขวัญ เก้า กิโลเมตร สถานที่ท่องเที่ยวเชิงเกษตรห่างจากตรงนี้ประมาณ สิบ กิโลเมตร ถ้ำขุนแผน สามสิบสี่ กิโลเมตร หาดทรายท้ายเขื่อนกระเซี่ยวนะคะ กระเสียวกระเซี่ยวอะไรเนี่ยแหละค่ะ ประมาณ สี่สิบสอง กิโลเมตรนะคะ อ่างเก็บน้ำหุบเขา สี่สิบเจ็ด กิโลเมตร สะพานข้ามแม่น้ำแคว เก้าสิบสาม กิโลเมตร ใครจะมาจากฟิวเจอร์พาร์คก็จะห่างกันนะคะ ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตร จากอนุสาวรีย์ หนึ่งร้อย ห้าสิบสี่ กิโลเมตรนะคะ ที่นี่คือตำบลเลาขวัญ อำเภอเลาขวัญ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ราคาเหมายกแปลงหก ราคาเหมายกแปลงนะคะ หกไร่ สามล้านหกแสนบาท เฉลี่ยตกตารางวาละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หรือว่าไร่ละ หกแสน บาท ราคานี้ค่าโอนภาษี ห้าสิบห้าสิบ นะคะ สำหรับการพาชมในวันนี้นะคะ คือเราพาชมครบทุกซอกทุกมุมเรียบร้อยแล้ว ก็ประมาณตามนี้เลย ลาไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย โดยรวมของที่ดินพร้อมบ้านแห่งนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลย สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีก สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ